ว้าเจ็ดเก้า
เย็นใจเย็น ข้างในหัวเนี่ยเอาเลยนะ
เออวางแผนไปเลย วางแผนไปเลย วางแผนไปเลย เอา เออ
โอ้
เออ มา แปดเก้า อย่าไปกลัว เอาเฮฮัชชา เฮฮัชชา เฮสลัมมาแล้ว
เยอะจ้า
โอ้โหไม่เอานะ
จ้า
ไม่เสี่ยงเลยนะ
เอาได้ไง มันมัน เบี่ยงอยู่
ศูนย์แปด ว้า เฮฮัชชา เก้าศูนย์
ใกล้เคียงไว้
อ่า แน
ไปเลย
่ แน่ กล้ามากครับ หนึ่งเก้า
คนละชั้น
มา ชั้นไหนเดี๋ยวรู้ ชั้นไหนเดี๋ยวรู้
เยี่ยม
ชั้นไหนเดี๋ยวรู้
เยี่ยม
แหมเอ้ย สวัสดีครับ สองเก้า
กินหนูเลย
อะไร หมูอะไร
โอ้โห
สามเลย
อ่อนอย่างนี้ อ่อนอย่างนี้
ก็มาสิ ก็มาสิ เข้ามาสิ ฮึบ เออ
โอ้โทษทีโทษทีโทษที
จะได้ทุกลูกครับลูกจุดศูนย์ ศูนย์สาม
ไอ้โยกขยับไปหน้าไปหลัง
เอา อ่า
นิดเดียว
หนึ่งสามเบียดต้องเข้าไปเลย เบียดติดโอ้ย
ตกท้องเหรอ อ่อนอย่างนี้สี่หนึ่ง
ว้า
โอ้โห
จะกลัวเหรอกลัวเหรอ
อย่าไปกลัวเขาดิ มึงทำก็แค่ครู
กลัวเหรอมาแล้ว
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
มาสามสี่เบียดไปเลย อ่า
อะไรอะไร
เฮ้ย ไอ้คนจันใน
แน่ ห้าสาม
นี่แน่ เอ้า เฮ้ยแน่
เอาไปดิ
นี่แน่ มาแล้ว
เอาไปดิ
อ้า อ้า
เอาไปดิเอาเถอะเออ
อ้า อ้า โอ้โห
นั่นนะ
ไปไม่ดีอ่ะ
ไม่เหลืออะไร
โอ้
สวย
โอ้
ไหลเลย
สวย
ฝั่งนี้ก็มีมือ
หกสามเว้ย โอ้โห ช็อตปุ้งอีกแล้ว เอ็ดเลย
เหลืออะไร
เดี๋ยวแล้วใช่ไหม นี่ไง เอา เอ๊ะ หยอดแล้ว
ตายเลย
ตายอะไรแล้ว
ตายเลย
ให้ก็ฝังได้ ไม่แหกเลย
แปดสาม สู้ไม่ได้เลย ตายเลยอย่างเงี้ยเอ้ย เก้า
สงสัยจะเจ็บจนกูโล เก้าเลยเหรอ
ที่หลังไม่
ไม่ดี นี่แน่นี่แน่
เยี่ยม
นี่แน่
โอ้ย
กูได้ทุกคนมันเลยแย่งกัน สี่เก้า นี่แน่เอาวิ่งชนแล้วเอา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  เอา เชิญเลย